ชาวบ้านตอนนี้เดือดร้อนกันเนี่ย
ครับ
เลย 3 วัน 3 คืนแล้ว
พอผมลงไปที่ก็ช่องน้ำรู5รู มันต่อรั้วนะ
หมายถึง ถอรั้วของเนี่ย
ต่อรั้วในใต้น้ำครับ
อ๋อครับ
พอใต้น้ำซึ่งก็พอมันแรงดันไปเรื่อยซึ่งชาวบ้าน
มันเป็นถอแบบนี้ครับ
มันเป็นต่อดำ
เป็นตัวดำ
ต่อยางกันต่อดำแต่แบบ
อ๋อ
กลางนู้นนั่น
ฮอกนั้นเนี่ยก็ชาวบ้านต่างหมู่สามหมู่สี่เนี่ย
ไม่ไหลเลย
อืม
ไหล
เป็นแบบนี้อยู่นานเนอะ
น่าเลยจ้าตั้งแต่มาซื้อบ้านตรงนี้เลย
อืม
บ้านผมเป็น3 ปีแล้ว
มันจะไล่ตอนตีหนึ่งตีหนึ่งมาต้องมารับน้ำอยู่
อ๋อ
ปั๊มทำในบ้านไม่ได้เลย
นี่ก็ตีตามมาบ้านเราตีทุ่มจบเลยตั้งกลางวันกลางคืนคือตัวนี้น้ำวัดเนี่ย
บ้านเรานั้นไม่ได้เลยแล้วอย่างว่าตีหนึ่ง
ซึ่งตัวเดียวนี่ก็ไปผู้ห้าผู้ห้าก็กรณีเดียวนู้นเป็นนี้เลย
อันนี้ใช้ปั๊มน้ำมั้ง
แต่ปั๊มน้ำจะมากกันนี้
ไม่ได้จ่ายไปไม่ได้ต่อ
อันนี้ที่ไล่เหลือนะ
นี่มันป้าไปอยู่ตามมือเดียวเราป้าไปเลยมั้ง ขันเที่ยวผู้ห้าผู้เล่แต่ก็บ้านในหก
จะขึ้นไล่มา
ไม่เลยแกงูบ้านเราตั้งวันกลางคืน3
ดึกแล้วไม่ไล่แล้ว
วันเลยไม่เลยที่
ลองช่วยชี้ไปด้วยชี้
900 กว่าหลังคาแน่นอนที่อยู่ รวมร่องกลาง รวยกว่าหลังคาเรือนซึ่งในหกมัน85หลังคาเรือนครับสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อน บ้านในหกหมู่สี่เป็นเรื่องน้ำครับน้ำประปาไม่ไหลมาประมาณสัก จริงๆที่ไม่ไหลอยู่แบบนี้ประมาณสัก3 ปีแต่ว่าช่วงหลังนี้จะไหลบ้างไม่ไหลบ้าง แต่ช่วงนี้3 วัน 3 คืนไม่ไหลเลยครับ เนี่ยกรณีผมมีรถผมก็ไปซื้อน้ำที่ประปามาได้แต่ชาวบ้านทุกคน ไม่มีรถเหมือนผมชาวบ้านเขาไม่ได้ใช้ครับ ชาวบ้านเดือดร้อนเขาก็มาร้องเรียนแต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ร้องไปทุกหน่วยงานแล้วครับตอนนี้ศูนย์ดำรงธรรมผมร้องไป แล้วผมก็ร้องไปที่ประปาด้วยตัวเองก็ร้องไป เขาบอกว่า แรงดันน้ำไม่พอ ผมถามดูแรงดันน้ำไม่พอเมื่อก่อนทำไมมันพอ แต่เดี๋ยวนี้ สาเหตุที่ผมว่าที่น้ำไม่ไหลครับน่าจะเป็นท่อที่ลงกปัญญีแตก แต่ไม่มีการดูแล การรักษาจริงๆผมอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้มาแก้ไขดูแลให้จริงจังกว่านี้ ไม่ใช่รับเรื่องแล้วก็เงียบหาย ถ้าสมมติว่า เมื่อวานน้ำไม่ไหลวันศุกร์เจ้าหน้าที่อ้างว่าวันเสาร์อาทิตย์ ไม่มาทำงานแต่ว่าทำไมวันเสาร์อาทิตย์ เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องรับเงินเดือนกินภาษีประชาชน ไม่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าประชาชนเดือดร้อน เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานก็ต้องเดือดร้อนด้วย
ครับ
เพราะภาษีประชาชนเงินเดือนยังกินเต็มอยู่ แต่ชาวบ้านทุกคน ไม่มีเงินเดือนที่จะกินไม่มีตังค์จะไปซื้อน้ำด้วย ผมอยากทราบว่าทำไมหน่วยงานมันต้องเป็นแบบนี้หมด ความอัดอั้นตันใจของชาวบ้านทุกคนคิดเหมือนผมหมด นี่ผมในฐานะตัวแทนของชาวบ้านให้มา ได้ระบายความในใจตรงนี้